สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับปิ๋มพาแซ่บ Channel จ้า วันนี้พามากินข้าวนอกสถานที่จ้า วันนี้มาธุระจ้า ข้าวอะไรนะ ข้าวไก่อบ น้ำพริก ผงบ้านเองจิ้มจ้า แซ่บๆนี่นะ โรยไปเลยจ้า แบบมันออกเปรี้ยวๆแบบน้ำจิ้มไก่ ไก่อบ อย่างอร่อยเลยจ้า ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปิ๋มพาแซ่บด้วยนะจ้า มากินด้วยกันเลยจ้า น้ำพริกผงเขาออกเปรี้ยวๆแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มี มีแครอทมี มีแตงจ้ะ มาหลายคนอยู่จ้า แซ่บมาก น้ำพริกผงนี่เออถูกใจค่ะ มันออกเปรี้ยวๆแบบน้ำจิ้มมะขาม น้ำจิ้มไก่มะขาม ไก่ก็ได้อย่างเยอะ เขาเลี้ยงจ้า มาธุระข้างนอกกินข้าวเลยจ้ะ ปกติก็ชอบอยู่แล้วเนาะแบบว่าไก่อบโอ่งเนี่ยโอ้น้ำจิ้มยังอร่อยเลยเด้อจ้ะ น้ำจิ้มพริกผงโอ้ยอร่อยแซ่บจ้ามากินกินกินอยู่ข้างหลายคนแล้วก็มีไข่ต้มเลยจ้า แล้วก็ นี่จ้ะ แซ่บน้ำพริกมันน้ำพริกแจ่วอ่ะแบบออกเปรี้ยวบ้านเองอ่ะน้ำพริกผงน่ะ นั่นแหละไก่อบโอ่งเขาก็อร่อยเด้ เมื่อวานนี้ก็ไปแต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะเพราะว่า กินมากินกับบ้านตำเมี่ยงแต่วานนี้หิวหลายก็เลยไม่ได้อัดคลิปไปดูกับข้าวเขามีแต่น่าอร่อยอร่อยแบบอบลมสองวันโอ้ยจังแซ่บจ้า คนหิวทำยังไงก็อร่อยเนาะแบบอื้อหือพริกผง แซ่บเด้อ กินกินหมดเลยจ้ากับข้าวเขาไม่เหลือจ้า